สนับสนุนโดย ไลปอน F มีดีครบเสร็จได้ครบทุกความต้องการ
และแล้วก็มาถึงช่วงที่3รายการ E-news by daradaily ค่ะช่วงนี้อยู่กันในวันสุดสัปดาห์นะคะแน่นอนว่าคุณผู้ชมก็ตั้งหน้าตั้งตารอจับตารอจับจอรอกันเลยว่าจะมีภาพยนตร์อะไรเข้าใหม่ที่น่าสนใจค่ะ3เรื่อง3รสน่าสนใจอีกแล้วนะคะเรื่องแรกเลยเป็นภาพยนตร์ไทยที่เอางี้ดีกว่าแค่เราบอกว่าใครเป็นคนทำหรือว่าใครเล่นเนี่ยมันก็ฮาแล้วค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะบอกว่าเป็นฮาปนสยองขวัญค่ะก็คือก้านคอกัด
ยังไงก็ตายกันหมดอยู่แล้วเฮ้ย
ถ้าใครได้ดูวิดีโอนี้ก็ ช่วยมาที่เกาะนี้ด้วยนะครับ เผื่อพวกผมยังรอดอยู่
สัญญาป่ะ เขาไม่ทิ้งใครอีก
ภาพยนตร์เรื่องก้านคอกัดค่ะเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์นะคะเรื่องแรกของเจ้าพ่อแรปเปอร์เมืองไทยสุดโด่งดังก็คือคุณโจอี้บอยนั่นเองค่ะที่เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าทั้งกำกับแล้วก็ลงมือเล่นเองด้วยเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีนักแสดงร่วมแสดงคับคั่งเลยไม่ว่าจะเป็นคุณโจอี้บอยอุ๋ยเอ็มโต้งจากบูดาเบลสค่ะดีเจสไปเดอร์มังกี้อุ่มลัคนาอะตอมพัชจิราหรือว่าคุมิโกะแล้วก็อีกมากมายเพียบจริงๆเล่าเรื่องราวกันคร่าวๆดีกว่าค่ะหลังจากศิลปินฮิปฮอปสุดจี๊ดจ๊าดจากก้านคอคลับค่ะทั้งหมด
ที่พี่อู๋รับงานอะไรมาวะ แม่งมีแต่ผีมาดู
8 คนเขาหนีตายมาจากผีเจ้าคอนเสิร์ตเมื่อป่าคำชะโนดคราวที่แล้วเนี่ยหมาดๆเลยยังไม่จบค่ะ8หนุ่มฮิปฮอปเขาก็ต้องมารับภารกิจใหม่ก็คือการที่ต้องไปลงเรือนะคะ
เวลาผู้ชาย มองหน้าอกเนี่ย ผู้หญิงไม่รู้ตัววะ
ถ่ายแฟชั่นกับบรรดานางแบบสาวสุดเซ็กซี่อู้บิกินี่พรั่งพราวเลยจ้าจากนิตยสารปลุกใจเสือป่านะและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะจะให้บรรดาหนุ่มๆนี่นะคะ
ตอนที่มา หนูกับไอ้ก๊อฟอ่ะ เห็นคนบูชาสารสัตว์ประหลาดด้วยพี่
ซี้เสี่ยวกันไม่นานจ้าเพราะเมื่อเรือนะคะได้มาอับปางนะเกาะร้างแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คนห่างไกลทุกอย่าง
ศาลกระเบียว
ความสนุกสนานก็ดำเนินไปได้แป๊บเดียวอยู่ๆค่ะปาร์ตี้ก็ต้องเลิกกลางคันเพราะว่าเมื่อบรรดาชาวเกาะจอมโหดอยู่ๆก็มาไล่ฆ่าผู้คนเป็นผักเป็นปลายังไม่หมดแค่นั้นนะคะในขณะเดียวกันยังมีผีดิบอ่ะมีผีดิบออกมาจากท้องทะเลโผล่ขึ้นมาสร้างความสยดสยองให้กับเหล่าบรรดาฮิปฮอปจากสาวเซ็กซี่ทั้งหลายนะคุณต้องมาติดตามและเรื่องราวจะจบลงเช่นไรและเขานี่จะแบบว่าหนีออกมาจากเกาะร้างนะคะรอดพ้นเงื้อมมือของเหล่าผีดิบได้หรือเปล่านะไปหาคำตอบกันนะกับก้านคอกัด แล้ว <laughs> เรื่องต่อไปดีกว่าค่ะเรื่องต่อไปเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นสุดสนุกเลยเห็นเขาบอกว่าต้องน่าติดตามมากเลยภาพแอคชั่นต่างๆนี่น่าติดตามค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างปีเตอร์ชานมาสร้างสรรค์ความมันกับภาพยนตร์เรื่องวูเซียนนักฆ่าเทวดาแค้นเกี่ยว เรื่องนี้เนี่ยค่ะนำแสดงโดยนักแสดงสุดยอดนักบูค่ะที่เขาฝากฝีไม้ลายมือไว้หลายเรื่องเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกเดี๋ยวฉันยกเรื่องนี้มาให้คือเรื่องยิปมันก็คือดอนนี่เยนค่ะแล้วก็สมทบด้วยนักแสดงหนุ่มสุดหล่อชาวญี่ปุ่นก็คือทาเคชิคาเนชิโร่ค่ะเรื่องราวของวูเซียนะคะเกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ชิงค่ะเมื่อหลิวจินซีช่างทำกระดาษที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยานะคะและลูกชายทั้งสองคนในหมู่บ้านเล็กๆแต่แล้วการเดินทางมาของผู้ชายคนหนึ่งก็ทำให้โลกอันสงบสุขมันต้องจบลง
พวกเขาไขคดีได้แล้ว ผู้ตายคือ นานตงเซิง โจรที่ก่อคดีปล้นฆ่ามาแล้วอย่างโชกโชน ต้องขอบคุณวีรบุรุษของเราหลิวจินสี
หลังจากซูไปจิ๋วนะคะนักสืบจากเมืองหลวงเดินทางเข้ามาสืบสวนถึง
ที่ช่วยให้หมู่บ้านของเราสงบสุขลงได้
แล้วคนทำกระดาษธรรมดาธรรมดา
การเสียชีวิตของโจรสองคนที่ถูกสังหาร
จัดการนักฆ่าอย่างหยางตงเซิงได้ยังไงกัน
จากการป้องกันตัวของหลิวจินซี แต่พอมีการชันสูตรแบบวิธีแบบตะวันตกนะคะซูไปจิ๋วก็ค้นพบว่าเอ๊
ข้าแค่โชคดีนะ
ช่วยลำดับการต่อสู้ให้ข้าฟังหน่อยสิ
ะ โจรสองคนนี้มันไม่ใช่โจรธรรมดานี่นา
ข้าคิดว่า
เป็นนักฆ่าที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้
น่าจะประมาณนี้
อ้าวแล้วชาวบ้านทั่วไปอย่างหลิวจินซีเนี่ยฆ่าเขาได้ยังไง
จากการชันสูตรร่องรอยสัมผัสที่เกิดบนร่างของหยางตงเซิงเพียงหนึ่งสัมผัสทำให้ภายในของเขาสั่นสะท้าน
เอ๊ะหรือว่าจะไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดามีปมให้ต้องค้นหาแล้วนะคะซูไปจิ๋วเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะเลือกระหว่างความยุติธรรมหรือว่าศีลธรรม
การตายในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แล้วหยางตงเซินน่ะ เสียหูไปได้ยังไงกัน
แล้วเส้นทางการไถ่บาปนะคะของหลิวจินซีที่เต็มไปด้วยเลือดนะคะเรียกว่า
มันโกลาหลมากนะข้าคิดว่า เป็นโจรอีกคนเหวี่ยงดาบใส่ข้าจากด้านหลัง
จะลงเอยอย่างไรคุณผู้ชมต้องไปติดตามความบู๊
ข้าจึงก้มหลบ
ระห่ำแล้วก็ฉากแอคชั่นที่มันสนุก
จากนั้นข้าจึงได้ยินเสียงร้อง
รับรองห้ามพลาดสนุกจริงๆเลยค่ะกับฉบับดอนนี่เยนนะคะกับเรื่อง
หลิวจินซี
วูเซียนักฆ่าเทวดาแขนเดียวก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาเป็น
เจ้าเป็นใครกันแน่
หลิวจินซีไอ้คนทรยศ
นักฆ่าจริงหรือเปล่านะคะ
ไปล่าตัวมันมา ที่เหลือฆ่ามันให้หมด
เรื่องสุดท้ายเลยเมื่อวานไปดูว่าเป็นแบบคุณผู้ชมอยากจะบอก 4D มีลมตีฟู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 แล้วมีเก้าอี้สั่น คุณผู้ชมแล้วแบบมันเหมือนแบบว่าเรามีส่วนร่วมในหนังด้วยนะแต่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่มันมีเรื่องราวมาจากการ์ตูนมาก่อนนะคะเรื่องที่ชื่อว่ากัปตันอเมริกา The First Avenger นั่นเอง
Rogers, Steven. Just give me a chance. Sorry, son. I'm saving your life.
ภาพยนตร์แนว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้การ์ตูนตัวละครเหล่านี้นะคะเป็นการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ในหนังสือการ์ตูนอย่าง Mark Well Comic ก็คือประมาณปี 1941 ซึ่งตอนนี้เขาก็จับมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วนะคะโดยในนักแสดงสุดยอดฝีมืออย่างเดวิดเซฟคริสโตเฟอร์มาคัสสตีเวนแม็กฟีลีและจอร์จวีดอนนั่นเองค่ะเรื่องราวเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของสตีฟโรเจอร์เด็กหนุ่มขี้โรค แล้วก็เติบโตมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โลกครั้งที่2นะคะด้วยฐานะของเขายากจนแล้วก็มีร่างกายที่อ่อนแอจริงๆทำให้เขาต้องสู้ชีวิตอย่างลำบากมากๆเลยค่ะและเมื่อสงครามโลกเนี่ยนะคะขยายอาณาเขตกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเขาก็เลยสมัครเข้ามาเป็นทหารดีกว่าเพื่อรับใช้ชาติแต่ว่าร่างกายที่เขาอ่อนแอมากเลยเขาถูกปฏิเสธจากกองทหารค่ะแต่แล้วความมุ่งมั่นของเขานั่นเองกลับไปเข้าตานายพลเชสเตอร์ฟิลิปก็เลยชวนให้โรเจอร์เนี่ยค่ะมาเข้าร่วมโครงการลับ Operation Rebirth นั่นเองซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาทดลองเกี่ยวกับการสร้างสุดยอดทหารและเหตุผลนี้แหละทำให้โรเจอร์ค่ะกลับกลายเป็นสุดยอดทหารที่มีใจรักชาติเต็มเปี่ยมรสจริงๆเลยแล้วเขาก็ถูกส่งไปร่วมรบที่สมรภูมิที่ยุโรปต่อต้านกองทัพของฮิตเลอร์อีกด้วยค่ะก็ต้องแบบมาติดตามดูว่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มันขี้โรคอ่อนแอจะจบลงเช่นไรและเขาจะสามารถสู้กับสงครามที่มันเลวร้ายได้หรือเปล่าลงเอยอย่างไรจะป่วยก่อนไหมหรือว่าท้ายที่สุดเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงบึกบึนคู่ชาติไปติดตามนะในกัปตันอเมริกา
Your enemy is not what you expect.
I don't know if I can do this. This is how you have chosen. What do you think?
I think it works.
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ3เรื่อง3รสนะคะลองไปหามาดูชอบเลยทั้ง3เรื่องเลยเรื่องแรกอยากดูเหมือนกันดูมันจะหาสนุกสยองขนาดไหนนั่นเองนะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะคะวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะเพราะความสวยรอไม่ได้นะคะ Nature Gift ไลปอนเอเสื้อผ้าจากเจสซี่บูเบอรี่ค่ะประทินามชั้น4ซอย12เลกาโต้ฟอร์เต้ชั้น1ซอย7และแอสซีซั่น by Audi ชั้น1ซอย6นะใครอยากติดตามเรื่องราวข่าวสารนะคะอัปเดตได้ตลอดเวลาเลยค่ะ www.daradaily.com หรือรายการของเราได้ทุกวันเลยค่ะกับ E-news by daradaily เวลาหมดจริงๆแล้วไปดีกว่าค่ะลาแล้วคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณไลปอนเอฟ
The world is yours.